กูบ่มีสายนะ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงพี่น้อง
อยู่เทิงเฮือนพูนหัวบ่นอนกูบ่
มื้อนี้แม่ยายเงิงนำเสนอเมนู แกงหอยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิอ้อมหอยได้มื้อนี้
แกงหอยใส่ปลา
แม่หันหน้าจะมาดูแม่ สีใสๆขึ้นหน่อยหนึ่งบ่หรือจั่งใดพี่น้อง ช่วงสิไปอั่น ช่วงสิไปแต่งเมียอั่นให้ลูกชายน่ะหน้าจน คุ้มตากะดำปื้อๆเข้า
เรื่องหนึ่งบ่
เออ แล้วก็มาอีกช่วงหลังๆช่วงหว่าง ช่วงหว่างใดวะ ช่วงหว่างพ่อใหญ่พามเป็นพี่น้อง หน้าก็มาเขียวเข้าปื้อปื้ออีก
ไปนั่งเงานอนงอกสามคืนเขาจะเด็กเตะ
ไปโพดอีพ่อไปโพดพ่อใหญ่พาม โอ้ยว่ะ คิด คิดในใจอั่นผู้สิลงนี่ย้านยายเงิงแท้ๆว่ะ
ตายพร้อมกันคือลุงเบี่ยงบ่
ย่อคือเว้าจั่งซั้นได้ บ่รับบ่รับเว้านั่นน่ะ
ลุงเบี่ยงกับเผาเมีย เมียโซ่ เมื่อแล้วลุงเบี่ยงตายก่อน เผาเมียนะ เมื่อผัวไปไปเป็นเอาข้าวเดียว
อ้าว
ผัวตายก่อนเมียตายน้ำหลัง เผาเมียโซ่เลย
บ่เอาได้แบบนั้น ในใจก็ไผสิอยากให้มีคนตายพู้นแหละเนาะ มันคันมันบ่เป็นจั่งซั้นมันก็เหลือโลกแหล้วเนาะมนุษย์นี่
อืม
มันเป็นไปบ่ได้ โอ้ย อือ ฮอดมื้อฮอดวัน
ใช้ปลาแดกนะตัวนี้ผิด
สิเฮ็ดจั่งใด สิปัวจั่งใดก็บ่ยังคือเก่า
ในกระปุกนี้
คันฮอดมื้อฮอดวันฮอดมื้อตายน่ะพี่น้อง
มึงบ่ได้กินปลาแดกบ่
เจ้ากินหยังซะแม่ โอ้ย เฉพาะแกงปลามื้อเช้านี่บ่อยากแซ่บ
อืม
บ่แซ่บคือแต่เก่า
แม่นคว่ำ
เราชวนอีแม่ใส่ปลาแดก
เหม็นกระยามมันเอาสิใส่แกง นอนก็ห้องสิลวกใส่
ให้ลูกโบ
เนี่ยเหม็นกระยามมันสิใส่แกง มาได้ข้าวปุ้นมาเห็ดนี่เด้จ้ะได้กินนี่
นั่งขายเบิดมื้อบ่ได้ขายพอถ้วยพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวยายทิพย์ <laughs> เห็นจุว่ามาขายแฮ่งเต็กเนาะ แบบว่าคนแปลกหน้าเนาะแม่
หาเขาบ่เขา
คนแปลกหน้าเขาแฮ่งก็บ่เข้ามากินว่าซั้นยายทิพย์ว่า
เขาบ่ถามซะ
เขาฮอดบ่ถาม มีคนมาถามสองคน ถาม ถามน้ำปั่นนำยายเงิง ฮ้วย เลาก็ขายบ่เป็นแหล้ว
น้ำปั่นบ่มีเด้อว่ากระบอกผู้เจ้ามันอยู่ว่ะ
อืม
แม่เจ้าคือบ่ปั่น
บ่แล้วแต่อีหยังอยู่ไสแม่กูสิไปบีบเป็น
<laughs>
บอกเพิ่นว่าให้ไปบีบอันแนวปั่นกับไผสิไปบีบเป็น
ผู้ใหญ่ใจดี อั่น หรือว่า อั่น เอฟ ซี ทุกท่านบ่มีผู้ใดอยาก อั่น เหมาข้าวเปียก อั่น เหมาก๋วยเตี๋ยว อั่น แม่ใหญ่ทิพย์ อั่น แจกบ่เนาะ แบบว่าจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยอยากซื้อจักสองพันแล้วแต่งบซุมเจ้าสิเฮ็ดให้ จักถ้วยจักถ้วยบัดนี้โอ้โธ่จัดโลดได้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่ต้องเอิ้นเป็นถ้วยก็ได้ข้อยอยากเหมาจักสองพันแบบซี้ก็ได้พี่น้อง อยากเหมาจักพันหนึ่งแบบซี้ก็ได้เนาะพี่น้องตามศรัทธา
อืม
ข้อยอยากเหมาจักห้าร้อยแบบซี้ก็ได้เนาะพี่น้องแล้วแต่ซุเจ้าสิเฮ็ดจักถ้วยจักถ้วยแจกชาวบ้านแบบซี้ก็โอเคได้พี่น้อง
อืม
บ่ได้ขายเบิดมื้อเลยมื้อนี้พี่น้อง พัดแต่มานี่เราก็เห็นรถเขาจอดเรือนพี่น้อง กลางคืนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถเราก่อนพี่น้อง อืมแกงหอยก่อน
เพราะว่าบ่ได้อยู่แถวสายสวนค่ะ
ต้มบัก
มันได้อยู่ซ้ายน่ะ
หากะเชนมาจอดเรือนพี่น้อง อื้อ
อยู่เฮือนนะฮะ
หาเจ็ดของสัน
รอบในกลางมันเขารอบเขามาหากลางมัน
สองปี
บ่ของไงนะ ของไม่เราน้อยนั่น ในทางในทางนะ
อ่าให้ละกาจอง
หกสิบสาม
ฮะ
หกสิบสาม
โลหนึ่งได้
กาแจงกาจองก็แซ่บเด้อยายบ่แม่นเว้า
กระจองกระเจง
มาที่อยากซื้อเอากาจองมากินนะ
กาจองคือแป้งนัวเด้อพี่น้องบ่แม่นหยังอื้อพี่แลเฮาอยากนำแม่ยายเงิงพี่แลเฮา
อยากก็กิน
เอามาเอามาแม่ซื้อสิเอามานั่งเจ้าก็ แม่ทิพย์กำลังสิอั่น ต้มไก่พี่น้อง
โลกคนไก่พี่น้อง ที่เพิ่นไปไถสวนเขาให้ไก่มาเฮ็ด
เขาเจ้าให้ไก่มากิน <coughs>
สั่งบ่ใส่ปลาแดกเนาะ มันก็ไปคนละที่ ใช้บักแหล่บ่ไปนะ
อืมอะไร
อืม
แบบแต่กล่องหวยใส่
สบายดีปะลุง
งามๆลูกงามๆ
สบายดีปะลุง
เออ แบบสั่นแหละ อย่าดึงออกมา ยู่เขายู่เขา ปวดคัดขาคัดแข้ง
อันนี้ก็คัดคือกัน
ไม่ได้อยากเขาบ่ เราก็กินนั่นมาม่าสองห่อแต่เว้นนี่ก็แล้วเลย
อ้าวสบู่อิ่มเหรอน้อยอีกอย่าง
<laughs>
ให้เวลาจะหลาย
มื้อหน้าจั่งกินนะน้ำซุปก็ยังอยู่น้ำซุปหม้อเดียวสามสิบสองมื้อมันบ่บูดหั้นเนาะ มันขายบ่เบิด มื้อ
บ่คันข้อยอยู่ก็พอได้ขายสอง
เอาหมอมาข้างน้ำนะแม่นาง
สองมื้อก็เบิดอยู่หม้อหนึ่ง
เออ อันนี้
แนวบ่ได้อยู่เมื่อวานนี้ก็บ่ได้อยู่ไปปลูกมันมื้อนี้ก็ไปอีก
อืม บัดเขาก็บ่รู้จักหน้าซุเราอีกเนาะ
เขาก็
เขาก็บ่จักหน้าซุเราอีก เขาก็
แปลกหน้ามาเขาก็เขาก็บ่ถามแล้วบัดเขาก็บ่หัน บ่หันมากินติ
ไผไผเพิ่นมานั่งจุ้มๆกันอยู่หั้นบ่
อืม
มา มาอึกกระทึกหาบอก
อืม
เขาหอมบ่หันเขามาจ้ะ
ลูกค้าก็หนีบัดนี้โอ๊ยแฮ่งหนัก เออเฉพาะเขาแนมซื่อๆบักอิหยังวะเห็นมันย่างกำเงินมามันมันทวิตมันมาสินะเราคิดว่ามันสิมากินก๋วยเตี๋ยวแม่ย่างซื่อๆมาแล้วหัวไปเววับออกไปพู้นอิหยังวะ
มันสิว่าแม่ทิพย์บ่อยู่ไปไสเด้มันสิว่า
เออ
แม่ทิพย์ไปไสเด้แหละ
เห็นยังอีกอันนี้
นี่ได้ย่างผู้นี้เขามาฮอดแจ้นี่กำเงินเพิ่นซัดออกพู้นเลยไปพู้นอ้าวเราว่าอิหยังวะเราว่า
บ่หาน มันบ่หานบอกมันสิว่าบ่ได้ขายแล้วมันสิมันก็บ่ได้ถามสิ
อืมเราก็เตรียมสิเฮ็ดให้อยู่ดอกคันว่าสิมากินก็เดะ ไก่งามๆพี่น้องบ่มีว่าคนบัวเนาะ
อืม
งามอีหลีไก่น่ะ
โอ้แล้วเอามาห่วง
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้อง
อิหยังอีกแหละ
เนี่ย
อ้าวไฟดับบัดนี้
อ้าว โอ้
ไฟก็อู้บ่ได้ปกติ
อิหยังสิว่าเป็นอันอินได้ไสหั้นน่ะของเขาคือบ่ได้ดับ
ตัดมันตัดแล้วค่ะ
มันเป็นในเฮือนได้ครบเก้า
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาหั่นเด้ในขี้ไฟเฮาหั่นเด้มันยังบ่ได้ตัดมันตัดมันไฟไอ้โตอันนี้มันดูดแห้ง มันกินแห้งโตอันนี้
นี่ใส่ไปอีตู่อีเตอมึงล่างแล้ว
เป่า
ลบฮะ
เป่า
มึงล่างแล้ว
เนี่ย
เออมันกินเต้าลม
เป่าคล้องเลย
ใจเบิด
หั้นเด้น่ะ
มันตัด
เฮ้ย
เป่าบ่ได้แล้ว
ไปเอาออกซะเฮ้ย
ปลาสะก้อนเต่าล่มนะ
เดี๋ยว เออมันจะเอาออกก่อนเพราะว่ามันกินไฟแห้งมันจะพอหลอกพอล่มดึงแน่มันหลายอย่างมันก็ตัด
มาด้วยอ่ะ
ต้มน้ำน้ำอีกว่าจะดี
ไผล่ะอยู่ใน ไอ้เคียมก็ออกท่อล่ะ
ไผสิอยู่
บ่มีไผแล้ว
ตัดอีกแล้ว ตอดออกก่อนอันเตาล่ม
โอ้ย
เออมื้อน่ะเอาไผดับไผรับน่ะเต้าลมนี่บ่จัก
อืม
หอมเด้
นี่จะว่าบาดนี้ใส่ปลาแดกหอมชวนๆขึ้นมาเลย
ข้างในมันดับ
ใช้แป้งนัวมากแบบนี้
เออข้างในมันบ่ดับมันดับแต่ซ้ายนี่นี่แหละ
มันตัดยังวะ
เราต่อข้างในออกมา
แม่ชอบเป็นตาแซ่บแท้
โทรศัพท์ไปฉากตกโทรศัพท์มันบ่ได้
หัว กระแซบมันได้เฮ้ยมะใช้แป้งนัวมา
จะนัว อืม
พี่อย่าดื้อ หูบ่แหละ
เฮ้ยเฮ้ย ลูกเจ้าน่ะเฮ้ย
ลาไปจะได้หัวที่ จับนี้ไปเอาไปจับนี่
โอ้ยพี่เอ้ยอย่าดื้อนะพี่
แท้แล้วมีสารมันคักกะด้อได้นั่งได้หยังมันก็บ่แทงก้นแทงดาก
อย่าดื้อและกลัวล่ะอากาศ ลากอย่าดื้อและกลัว
อีแม่ซะใส่ข้าวเบื่อว่าตัวเองซะมาสิกินได้บ่
โอ้ยแม่มาได้ใส่ร้ายก็กินได้คือกันเนี่ยก็คือแกงหน่อไม้
ใส่ข้าวเบื่อเลย
ไข่ดอกเนาะไข่ดอกแอเอ็กมานำอยู่
อ่ะไปชิม อืมอ่ะไปชิม
เอาไปเอาเข้า
อื ม
แซ่บอยู่บ่ หึ
หือ
แซ่บอยู่บ่
ง่าย
สุดยอดแม่
เดี๋ยวมันจะไปล้างมือนี่เอาแนวมาป้อนเขาเนี่ย เอาป้อนปลามาป้อน
แกงหอยใส่ปลาพี่น้อง
อืมเอาตอนป้าเอาแต่แกงหน่อไม้
แซ่บๆมื้อสิได้กินข้าวแลงสองหยกไม่ต้องกินกินทีละหยกทีละทีละคน
ฮะ
ตกใจแน่บ่จักอันนี้แน่
ต้มไก่นี่ สิพวกหยกน้ำลังเฮานี่สิกินอ่อมหอยใส่ปลาพี่
ออกแล้วเดี๋ยว
มันฮ้อนเด้อลูก
อีลามาคอยบอ
นี่เฮ้ยเอาต้นมันบ่เผ็ดนี่ไปป้อนลูกนี่ ต้นบ่เผ็ดโหลดมันก็บ่จัดอย่างนี้นะ แกงมื้อเช้านี่แหละ อุ่นแล้วนะ
เอาถ้วยน้อย
ไปเขาเขาลูกเขา
ตกเป็นท่าเป็นแขนบ่เนาะต้องฝาก
เอาไม่ถูกขี้มันนั่น
แล้วแต่เจ้าสิว่าเด้อยาย
ไปไปไป มาทิพเขาอยู่ไหน ทิพเขามา
อืมพี่น้อง
เป็นเด็กสิ
ไปโตมาอีกพอวะ
ปลาเปื่อยๆ
ตาแซ่บอีหลีพี่น้องบาดนี้ก็
เอาสวยนี่นะ
รอส้มเด้อพี่น้องตอนกินเด้อบาดนี้
โอ้ เออเข้ามาแล้ว
โดยลูกโดย อยากกินแล้วดูนี่ ไปกินน้ำพอเจ้าผู้ลูก
เออนั่นแหละ
เติมแต่น้ำมันเด้นี่กระแลดยังบ่ได้อัด ยังยากอีร้อยอยู่เดียวนี่
ใส่ปลาให้มันนัว
นุ่มแม่ นุ่มแม่
โอ้ย
อืม
นุ่ม
ออมหอยซื่อๆก็แซ่บนะ
นุ่ม
ไปแล้วเราไปแล้ว
เปียกจนหมดเปียกจนหมดเปียก ตัวหน้าเป็นตัวหน้าเป็นตัวหน้า
ไปแล้ว
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ใช้แหละนั่งอันกระตุก
กระโตกบ่
ไม่หรอก
ผู้อยู่กกไม้
แม่แม่ปอนกระโตกมาแน่
อ๋อจะหน่อยเสียออกไปหาย
อีร้อยอยากบ่ลูกหล่ะ
เอาหยัง
เออเออ
เอาโหลดนี่
เออ
ไผสิไป
เราสิไถต่ออีกบ่ฮะ
เออ
จนบ่ได้พักเนาะ
มันสิเฮ็ดบึงบังบึงบังอยู่
เออ
มันได้ยังวะคันมันมีนั่นน่ะก็เฮ็ดก็เฮ็ดไปหยังกลางคืนก็คันเฮ็ดได้
แหแซ่บไปแซ่บเข้าไปคือกันแหละ
มันหลายมันหลายหมดนะหมูห่วงเรางานหลายนะห่วงแต่หมูไม่งานเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ยลูกหลาอีนี่
ห่วงแต่บ่มีงานคือว่าหั้นแหละ
อ่า
กลางคืนก็เฮ็ดและกันเฮ็ดได้
มันมัน มันงานด่วนนะนะ
ไปนอกอีกแล้วทั้งนั้นก็ได้
เออ
มันงานด่วนนั่นนะ
แม่นเมื่อสิ่งสิ่งเอา
มุนนอนบ่
ก็เลยเข้ามาหา
ย่านมุนมุนนอนบ่ได้ดอก นี่คือสิมุนบ่ได้ดอกโอ้ยอีกแล้วลูกข่อย
งานด่วนพี่น้องป้านามี เอฟ ซี ถามหาพ่อใหญ่ตุ้ยบ่ได้อยู่ดอกพี่น้องโหลดหาก็มาจอดเฮือนก็สิเอาไปอีกแล้วพี่น้องสิไปไถกลางคืนอีกพี่น้องเอ้ยเฮา
ไปอีกแล้ว
เออจะนอน
ติ๊บเข่าตัวนี้
เอา
เขาจะเอา
มาแต่
ทันก็ทันเอาบ่ทันก็
ออกไปหายจะนอนเขาจะออกไปหาย
บ่นะ
เอาบ่ทันก็เบิด
ติ๊บเข่าไผอยู่อ่ะกินกินกิน
ฮะ
ติ๊บเข่าไผต้น
เขาเข้ามาแต่สวนเบิด
เอาพี่น้องเอ้ย
เอากินกินขึ้นเอาบ่วงมาใส่
รถหาก็มาจอดเฮือนกองแก่งก็สิเตรียมสิไปอีกแล้วพี่น้อง